ที่กลับไปที่สามแล้วยังไงจบเลยป่ะ
กลับไปที่สามไม่ค่ะวนสามแล้วต้องไประหว่างธงกับเรือค่ะ
แล้วกลับไปที่ธง
ครูคนที่เขาอะ เข้าก็คือคนที่อยู่บนเรือดังนั้นต้องวิ่งผ่านเรือ
เส้นชัย
ระหว่างเรือกับเสาไอ้กับธง
อ๋อโอเค พอวิ่งวนปุ๊บก็ตัดเข้าไปตรงระหว่างช่วงนั้นอีกทีหนึ่งระหว่างสองธง
ใช่ใช่ เฮ้ย มี12นำไปแสดงว่า มี12อาจจะน็อกรอบ
เหมือนลมแรงขึ้นเนาะ
เฮ้ยตรงนู้นวิ่งกันแบบ
โดนจับกลุ่มแล้วมันจะบังลม
หก ใช่
อืม
จับ
พี่ทัศน์กำลังจะกลับแล้วค่ะแล้วก็การวินอยู่แถวนั้นหมดเลย
เออเบอร์นั้นหล่นหล่นมันไม่หล่น
เอ้ยการ16นำ
พอดี้
ทีทัศน์8แซงวิน
ชี แข่งแล้วค่ะ เก็บคะแนนสามคน เริ่มแรกที่ ไปส้มหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามเสร็จปุ๊บจาก